สำหรับเช้าวันนี้นะครับเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างนะครับ บนต้นทุเรียนต้นใหญ่ของเรานะ ก็มีต้นที่งามแล้วก็ต้นที่ไม่งามครับ ไกลๆนู้นก็ปลูกใหม่หลายรอบครับ ก็ยังทรงๆอยู่ ก็เริ่มเห็นแววแล้วครับหลายต้นนะที่กำลังแตกใบอยู่ แต่สำหรับต้นนี้นะครับต้นแรกเลยครับที่เราปลูกไว้ ก็จะเห็นนะครับข้างบนนะครับรู้สึกว่าใบ จะไหม้ไปนะครับยอดไหม้ไป เราก็เลยเอาบันไดมานะครับมาเสาะดูนะครับว่าข้างบนเขา เกิดจากสาเหตุอะไรนะ น่าจะหนอนเจาะยอดนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเราก็ได้เบรกยอดเข้าไปนะครับ เบรกยอดเข้าไป 4-5 รอบแล้วครับเพราะว่าถ้าไม่เบรกนะครับ เขาจะสูงกว่านี้อีกสูงชะลูดไปแล้ว เขาจะไม่ค่อยแตกกิ่งด้านข้างอย่างนี้ อันนี้ด้านข้างก็เริ่มกิ่งอวบใหญ่แล้ว แรกสูงชะลูดไปแล้วครับสูงชะลูดไปเลย แต่เราไปดูข้างบนนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ เป็นรอยแล้วครับนี่กำลังเจาะแล้วครับเป็นรูเลย นะครับ นี่ก็เป็นขุยๆเลย ใบก็เลยแห้งไปเลยครับนี่ ใบก็เลยแห้งไปเลย หนอนเจาะยอดนะครับ นี่เราก็ต้องตัดเขาตัดออก นี่เราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเห็นนะครับ มาร้ายกาจจริงๆครับนี่รอย รูนะครับรูหนอนนะหนอนเจาะยอด หนอนเจาะกิ่ง นี่ครับขุยก็ตรงนั้นเนี่ยนี่ ยอดแห้งเลย ข้างบนนู้นก็มีนะครับแต่ว่าบันไดเราไม่ถึงนะเรากลัวจะตก เนี่ยรอยที่เรา เบรกยอดไปนะ รอยที่เบรกยอดไป แล้วเขาก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ฮะ ก็รู้สึกว่าข้างบนนะครับ จะมียอดแห้งอีก น่าจะมีรอยของ น่าจะมีการเจาะยอดของหนอนนะ ตกแต่งกิ่งไป2รอบ3รอบแล้วครับ แล้วก็มีเบรกยอดไป 3-4 รอบแล้วครับ กิ่งข้างของเขานะครับ ก็จะกลายเป็นกิ่งหลักไปนะ แต่ว่ามันจะไปเป็นกระจุกอยู่ข้างบนนะครับ ไม่แน่นะครับ อีกไม่นานนะครับ เราอาจจะตัดอีกหนึ่งรอบก็ได้นะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาสูงเกินนะ สูงเกินก็เอาไม่ไหวนะ อันนี้เราก็มาดูกิ่งนี้ก่อน อันนี้ก็งอเป็นอะไรไปเลย ยังไม่ได้จัดทรงเขานะ เดี๋ยวหาตัวการก่อน เดี๋ยวหาตัวการก่อนนะ เอามีดก่อน โอ้โห กวงหมดแล้วครับกิ่งนี้ นี่ก็เป็นขุยๆเลย เดี๋ยวต้องตัดออก หลังจากที่เราใช้มีดนะครับ แกะรอยเข้านะครับ ที่มีขุยๆนะครับ อันนี้ก็ดูนะ เยินแล้ว เยินเลย เดี๋ยวเราก็จะเอายามาใส่นะครับ แล้วก็ใช้ปูนแดงป้ายนะ อาจจะช่วยรักษาเขาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้อง จัดการด้านบนนี้เพราะว่าด้านบนนี้นะ เขาจะสูงชะลูดไปเลยนี่ กิ่งสเปซสปะมาก นี่ก็เป็นรอยที่ เราตัดยอดไปครั้งที่แล้วนะครับเนี่ย ตัดครั้งที่แล้วแล้วเขาก็จะมีกิ่งข้างตัวนี้นะครับรู้สึกว่า จะโตมากแล้วครับจะโตมากจะใหญ่มากแล้วก็จะขึ้นไปแต่ว่ามันขึ้นไปเป็นสเปซสปะครับกิ่งออกเยอะมาก แล้วก็จะมีนะครับกิ่งที่มัน แห้งนะครับแห้งแห้ง น่าจะหนอนเจาะยอดเหมือนกันนะนี่ อันนี้เราก็คงจะต้องเบรกยอดเขาไว้อีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าดูแล้วยอดเขาไม่งามเลยออกสเปซสปะมาก วันนี้ครับก็จะต้องตัดอีกหนึ่งรอบนะ ตัดตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเขาสูงเกินไปนะครับ คงจะเอาไม่ทันนะ ถ้าเขาสูงเกินไปนะครับ ถ้าเขามีลูกขึ้นมานะครับเราจะ เอาไม่ถึงนะครับแค่บันไดแค่นี้ผมก็ยืนสุดขาแล้วขาสั่นแล้วตอนนี้ สูงนะครับเนี่ยสูง นี่ก็ต้องตัดเลยครับต้องตัด ในกิ่งพวกนี้นะครับกิ่งพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมา โน้มนะครับให้เขาออกด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็สูงขึ้นไปตลอดเนี่ยสูงขึ้นไปตลอดเลย เดี๋ยวต้องหาวิธีครับ หาวิธีโน้มให้เขาออกด้านข้างเนี่ยอย่างเงี้ย เขาไม่ออกด้านข้างเขาจะสูงขึ้นอย่างเดียวสูงขึ้นอย่างเดียวเลย อันนี้ก็คงต้องขอเบรกยอดอีกหนึ่งรอบนะ เบรกไป 3-4 รอบแล้วครับ ถ้าไม่เบรกนะครับคงจะสูงนู่นเลยสูงชะลูดเลย สูงเกินก็ไม่ดี ขอตัดก่อนนะครับพอดีว่าไม่มีมือ เป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ย ยอดแห้งหมดเลย หนอนเจาะยอดเนี่ยเป็นรูครับรู เป็นรูแล้วครับนี่ ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้พ่นยาอะไรนะครับ แล้ว ก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับ โอ้เสียงรถไถก็ดังมากเลยข้างบ้าน ตัดเรียบร้อย เนี่ยก็แตกออกมาครับไม่สวยเลย แตกมาเป็นทรงพุ่มไปเลย เดี๋ยวขอแต่งกิ่งเขาแป๊บนึงฮะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็เรียบร้อยครับ เราก็เบรกยอดเขาอีกหนึ่งรอบนะครับ 3-4 รอบแล้วเนี่ยเรียบร้อย นี่แดดก็เริ่มส่องแล้ว 10 โมงแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้ว คงจะต้องหยุดไว้เพียงแค่นี้นะครับอันนี้เรามาหาสาเหตุนะครับสาเหตุก็คือ หนอนมันเจาะนะครับเจาะยอดนะครับแล้วก็ใบมันเขาจะไหม้ไปหมดเลยเราก็มาหาสาเหตุก็คือเนี่ยเจอ หลักฐานครับเนี่ยมัดตัวแน่นเลยครับไม่ไปไหนเลยก็คือหนอนนะ หลายกิ่งเลยครับแต่ว่ากิ่งนี้เราคงจะต้องเอาไว้ก่อนนะ ดูอาการก่อนถ้าไม่รอดคงจะต้องเอาออก นี่ก็ยังเขียวอยู่ น่าจะรักษาได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ เป็นรูเลย เดี๋ยวขอลงก่อน ก็แต่งกิ่งไปพร้อมกันแล้วข้างบนเนี่ยแต่ว่าข้างล่างนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวต้องไปทำงานอื่นก่อนนะเพราะว่างานอื่นรออยู่ อันนี้ก็แก้ไขเป็นจุดๆไปนะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ สำหรับต้นนี้ก็กำลังโตนะ มือใหม่อย่างเรานะครับได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว